สวัสดีค่ะ พี่จอยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy ช่องนี้มีหลายสไตล์ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของเหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายากเหรียญโบราณ วันนี้นำเสนอเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะ เป็นเหรียญสองบาทสีเงินที่หายากอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆจ๋า เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเป็นเหรียญสองบาทสีขาว เอ่อ เป็นเหรียญที่ผลิตค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ เหรียญสองบาทสีเงินก็จะมี อ่า สามพศนะคะ ที่ผลิตออกมา ก็คือมีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า แล้วก็ห้าสิบนะคะ เพื่อนๆ เนื่องจากว่าเหรียญสองบาทสีเงินจะใกล้เคียงกับ อ่า เหรียญบาทนะคะ ทำให้พ่อค้าแม่ค้าสับสนในการจับจ่ายนะคะ ก็จะเอาปากกาเมจิมาเขียนไว้แบบนี้นะคะ เอ่อ ก็จะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะใช้ยากนะคะ ใช้ยาก อ่า ก็เลย เอ่อ มีการเก็บนะคะ มีการเก็บไม่เอาออกมาใช้นะคะ มีการเก็บแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่เอาออกมาใช้ ในจำนวนการผลิตของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็จำนวนการผลิตไม่น้อยเหมือนกันนะคะ ยี่สิบหกล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเหรียญนะคะ ก็เยอะพอสมควรแต่ว่า อ่า เอาออกมาใช้จ่าย เอ่อ หมุนเวียนน้อยนะคะ ก็เลยเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะคะ แต่อาจจะมีใช้จ่ายหมุนเวียนบ้างอาจจะพบเจอบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆพบเจอในเก็บเลยนะคะ เพราะว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญไปเยอะมากเลยนะคะ อ่ มีการต้องการของนักสะสมเลยทีเดียวนะคะ ที่ต้องการมาก อันไหนที่หายากก็จะ เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะคะ เพื่อนๆจ๋า เทียบกับปีสี่เก้าก็เยอะนะคะ ปีสี่เก้าผลิตออกมา ถึงกับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเหรียญเลยทีเดียวนะคะ ก็เยอะนะคะ ออกมาใช้เยอะก็เลย เอ่อ เอามาใช้เยอะก็เลยมีเยอะนะคะ มีเยอะแล้วก็ เอ่อ เป็นสิ่งที่หาง่ายกว่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะ เพื่อนๆ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบผลิตออกมา ยี่สิบหกล้านเก้าแสน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเหรียญนะคะ แต่ว่าเอาออกมา ใช้จ่ายหมุนเวียนไม่หมดนะคะ ก็เลยเป็น เหรียญที่หายาก ถ้าเพื่อนๆพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ ตอนนี้มีการซื้อขายกันก็ เอ่อ ระดับ สามร้อยถึงห้าร้อย บางทีก็อยู่ที่การตกลงกับคนสองคนนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นพันก็มีนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ที่พี่จอย อ่า ให้เพื่อนๆได้รับรู้รับชมนะคะ เก็บได้เก็บเลยนะคะ ผิดพลาดประการใดพี่จอยต้องขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญ สองบาทสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็น วัดสระเกศนะคะ จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เพื่อนๆจ๋าที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ